สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆในช่อง Channel natcha แปดสิบหก Tarot นะคะ มาพบกับแม่หมอณชาอีกแล้วเช่นเคยในคลิปทำนายดวงความรักความสัมพันธ์เนาะ วันนี้เราทำ topic หัวข้อที่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรเรา และต้องการแนะนำอะไรของเราในการในใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ นับจากนี้เป็นต้นไปอะไรจะเกิดขึ้นในดวงชะตาของเราและ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยาก บอกอะไรเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานความรักความสัมพันธ์หรือสิ่งที่เป็นอยู่ในเวลาขณะนี้เนาะว่าคุณ คืออำนาจไพ่ทาโร่และอำนาจของจักรวาลต้องการอยากจะบอกอะไรกับคุณในเวลาขณะนี้นะคะโอเคขอการเปิดดวงขอการดูดวงและขอการทำนายให้กับคุณ วันนี้มีสามกองให้เลือกให้เลือกเหมือนเช่นเคยกองที่หนึ่งสีเขียวอ่ายึดหินสีนะคะกองที่สองสีฟ้า กองที่สามสีชมพู นะคะเลือกในสิ่งที่คุณชอบ หรือ สัญลักษณ์ของกองไพ่ก็ได้นะคะหรือตามหน้าไพ่ก็ได้เอาที่คุณรู้สึกสะดุดสะดุดตาและชอบก็แล้วกันเนาะแล้วก็อธิษฐานให้กับตัวของคุณเองแล้วลืมตาขึ้นมาคุณชอบพลังงานของกองไหนหนึ่ง สอง สามคุณเลือกได้เลยตามใจในในสิ่งที่คุณชอบนะคะโอเค เลือกได้แล้วไปกันเลยค่ะหนึ่ง สอง สามไปกันนะจ๊ะอืมการดูไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็น general reading นะคะอาจจะมีตรงและไม่ตรงหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณผ่าน คลิปนี้สื่อนี้ก็ได้นะคะอะขอดูพลังงาน energy ของคุณก่อนนะ ว่าพลังงานโดยรวมของคุณเป็นยังไงในเวลาขณะนี้ อืม ที่ผ่านมาคุณผ่านสถานการณ์ความเหนื่อยล้าในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินเนาะคุณกำลังมองหาถึงจุดมุ่งหมายในเรื่องของการงานในเรื่องของคู่ครองด้วยเช่นกันเหมือนคุณอยากจะออกจาก เรื่องราวที่เหนื่อยหรือเรื่องราวที่ไม่โอเคสำหรับชีวิตคุณคุณอยากจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ดีไว้ข้างหลังแล้วคุณกำลังจะมองหาสิ่งใหม่ตอนนี้คุณโฟกัสในเรื่องของชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเองมากขึ้นโดยมองถึงในเรื่องของการงานเรื่องของการเงินมองหางานใหม่มองหาเป้าหมายใหม่และกำลังมองหาอนาคตหรือโอกาสใหม่ๆถามว่าสิ่งนั้นจะเป็นไปได้ไหมในเร็วๆวันนี้เป็นไปได้นะคะขอให้คุณ เชื่อมั่นในตัวของคุณเองแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ คุณจะสามารถ ทำตรงจุดมุ่งหมายตรงนั้นได้แม้กระทั่งในสถานการณ์ในช่วงนี้มันอาจจะดูยากหน่อยแต่เมื่อคุณมี จุดมุ่งหมายที่ชัดเจนคุณจะสามารถเจอกับสิ่งที่คุณหวังหรือสิ่งที่คุณคาดหวังได้แม้กระทั่ง บางท่านบาง บาง energy ก็คือว่าต้องการที่จะ move จากงานเก่าเพื่อต้องการหางานใหม่ โอกาสใหม่ๆ หรือสิ่งใหม่ๆ ถามว่าโอกาสนั้นกำลังรอคุณอยู่นะคะขอแต่ขอให้คุณก้าวออกมาจากเรื่องราวเก่าๆที่มันไม่ไม่ไม่รู้สึกไม่ดีก่อน ในตอนนี้คือคุณกำลังโฟกัสที่ตัวเอง แล้วก็โฟกัสที่ครอบครัวของคุณ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่หรืออยู่กับลูกของคุณ เพื่ออ่าเหมือนทำให้ชีวิตของคุณล่ะดีขึ้นในเวลาขณะนี้นะคะ พลังงาน energy โดยรวมเป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าของถ้าพลังงานของคุณเป็นประมาณนี้แสดงว่ากองนี้เป็นของคุณ ขอดูค่ะว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณในเวลาขณะนี้เนาะสิบใบ ต้องการให้คุณโฟกัสที่สิ่งใดและโฟและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ อืม คุณกำลังจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ เหมือนคุณต้องจบกับเรื่องราวเก่าๆ ที่คุณเคยเครียด เคยกลุ้มใจ เคยเสียใจ คุณจะจบมันได้นะคะ ในเรื่องที่แบบว่า ถ้าคุณกำลังคบกับใครอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์นะ เพราะว่าในดวงใน ในเรื่องของ พลังงานของไพ่จะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์โดยรวมโดยโดยซะมากกว่า เหมือนคุณกลัวที่ผ่านมาคุณกลัวของการการจบการเลิกลา แต่ณตอนนี้คือ สิ่งสิ่งสิ่งว่าบอกว่าอย่ากลัวกับการที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ ถ้าสิ่งใดที่ทำให้คุณเครียดหรือเป็นกังวลจนนอนไม่ได้ กินไม่ได้นอนไม่หลับ นั่นก็คือว่าคนนี้ไม่ใช่สำหรับคุณแล้ว ให้คุณก้าวออกมาจากในสิ่งนี้ซะ แล้วก็เริ่มเริ่มใหม่ โดยที่ไม่ต้องกลัวกับการเริ่มต้น กำลังจะมีคนเข้ามาในชีวิตของคุณคือคนรัก จะมีคนเข้ามาจีบคนมาชอบ และคนนี้จะมีเคมีตรงกันกับคุณนะคะ อืม แต่ว่าขอให้คุณใจเย็น ขอให้คุณใจเย็น ขอให้คุณแบบว่าเหมือนการก้าวออกมาจากความสัมพันธ์เก่าๆเนี้ย หรือคนที่เคยทำให้ทำทำให้คุณเสียใจหักหลัง ทำให้คุณแบบเครียดเป็นกังวล ให้คุณอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่งระยะหนึ่งนะคะ เหมือนเหมือน energy ของคุณอะที่คุณเปิดขึ้นมาเมื่อกี้นี้นะคะว่าเหมือนโฟกัสที่เรื่องของเราก่อนเป็นหลัก โฟกัสที่งาน โฟกัสที่ครอบครัว อ่าพอเราอยู่ได้ด้วยตัวเราสักระยะหนึ่ง คนคนที่จะเป็นคนเป็นคู่ของคุณจริงๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็จะมาสานความสัมพันธ์มาเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับคุณ การมาของเขาจะเป็นมาจะมาเหมือนเป็นเพื่อน เป็นเหมือนคนช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องของการงาน ในเรื่องของคำปรึกษาเนาะ ลักษณะของเขาคนนั้นจะอายุห่างกับคุณไม่มาก เป็นคนธาตุน้ำ มีรูปร่างสูงโปร่งนะคะ แล้วก็หน้าตาดี จะเข้ามาในชีวิตของคุณ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรกับคุณอีกอีกห้าใบ อืม ให้ระวังเรื่องของคำพูดนะคะ เกี่ยวกับอ่าบางครั้งอารมณ์ของคุณอาจจะมีอารมณ์ที่เหวี่ยงที่วีนหรือความเครียดความวิตกกังวลที่คุณรู้สึกแบบว่าเครียดหรือสะสมมา จะทำให้ อารมณ์ของคุณเปลี่ยนและทำให้คุณพูดอะไรออกไปแล้วมีผลกระทบ กับคนรักหรือครอบครัวหรือลูกหรือกับคุณพ่อคุณแม่หรือในที่ทำงานของคุณนะคะหรือคนใกล้ตัว ทำบางทีคำพูดของคุณทำให้คนรอบข้างเสียใจฉะนั้นให้คุณควบคุมอารมณ์หรือคำพูดของคุณถ้าสิ่งไหนที่เรารู้สึกว่า เราอารมณ์ไม่ค่อยดีอ่ะเรารู้สึกเครียดสะสมอ่ะเราให้ให้แบบว่าเก็บคำพูดของเราพยายามที่จะแบบตั้งสติก่อนที่จะพูดอะไรออกไปเพราะว่าคำพูดของคุณจะทำให้เป็นผลกระทบต่อ ต่อเรื่องราวที่ผ่านมาเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นทำให้มีปัญหาตามมานะคะแล้วก็ ในเรื่องของความลับถ้าคุณมีความลับอะไรภายในเจ็ดวันความลับจะถูกเปิดเผยถ้าคุณทำสิ่งใดไว้แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความลับไม่ได้ทำผิดอะไรต่อใครคนที่มีความลับกับคุณหรือทำอะไรที่ไม่ดีต่อคุณจะถูกเปิดเผยในเจ็ดวันเช่นเดียวกันเนาะอ่าเรื่องของความรัก คุณกำลังจะได้เจอรักใหม่เป็น soulmate เป็นเนื้อคู่ของคุณ The Lover และคนคนนี้จะเข้ามาเพื่อจะมาศึกษาดูใจคุณเพื่ออยากจะได้คุณเป็นคู่ครองเป็นแฟนเป็นคู่ครองเป็นคนรักของคุณในอนาคตนะคะอ่าขอดูว่าแล้วสิ่งใดที่จะแนะนำคุณในในดวงข้างหน้านี้นะคะ อืมสิ่งหนึ่งคืออยากให้คุณจบกับเรื่องราวในอดีตและเชื่อมั่นและตัดและตัดสินใจ อ่า move on อย่างจริงจังแล้วก็ให้คุณทำบุญเป็นการทำบุญคือการให้ทาน ให้ทานกับคนให้กับให้ทานกับคนที่แบบ ยากจนหรือคนที่อืมไม่มีกินเป็นการเป็นการช่วยเหลือโดยการอ่าแบ่งปันจะทำให้ส่งเสริมส่งเสริมคุณอะได้งานได้คนรักที่ดี ได้พบกับสิ่งที่คุณคาดหวังไว้อนาคตอันใกล้นี้นะคะ สิ่งที่คุณลำบากมาสิ่งที่คุณเหนื่อยมาในอดีตจะส่งผลให้คุณอ่ะ เมื่อคุณทำบุญเมื่อคุณให้ทานเมื่อคุณ มีจิตใจที่เมตตาต่อเพื่อนมนุษย์หรือคนรอบข้างเนาะความสำเร็จของคุณก็จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะคุณจะดูดีมีเสน่ห์มากขึ้นการงานที่คุณคาดหวังไว้หรือสิ่งที่คุณต้องการที่จะย้ายงานเปลี่ยนแปลงงานหรือเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งกำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะฉะนั้นก่อนที่ ก่อนที่ทุกอย่างจะ อ่า move ไปสิ่งใหม่ขอให้คุณอย่าเสียใจในเรื่องราวในอดีตให้คุณตัดสินใจอ่าเคลียร์ทุกอย่างอะไรที่มันทำให้คุณเสียใจอะไรที่ทำให้คุณเครียดเป็นกังวลขอให้คุณจบมันแล้ว move on และเริ่มต้นใหม่นะคะ อนาคตข้างหน้านี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า คุณกำลังจะได้พบเจอคนกับคนที่ดีกับคนที่ใช่กับคนที่ใช่กัลยาณมิตรที่ดีเพื่อนที่ดีการงานที่ดีแต่ก่อนก่อนที่จะได้พบกับสิ่งที่ดีนั้นขอให้คุณตัดวงจรกับเรื่องราวที่ไม่ดีก่อนนะคะจะทำให้คุณพบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าในเร็ววันนี้และสิ่งที่ช่วยหนุนนำคุณก็คือการไปทำบุญการให้ทานเนาะอืมเป็นการไปบริจาคให้ทานกับคนที่ยากไร้จะทำให้ส่งเสริมบุญคุณส่งเสริมคุณอะให้คุณได้รับผลบุญและก็ส่งเสริมดวงคุณให้คุณได้รับสิ่งดีๆในอนาคตข้างหน้านี้นะคะก็ขอให้คุณโชคดีวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะต่อไปผู้ที่เลือก กองสี ฟ้านะคะไพ่สีเขียวมาดูกัน ขอดูพลังงาน energy ของคุณโดยรวมเนาะว่าเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ อืม อืมเหมือนที่คุณที่ผ่านมาคุณกำลังยึดติดในเรื่องของทรัพย์สมบัติในเรื่องของการเงิน และก็ในเรื่องของคนรักนะคะคนรักที่เหมือนขาดการติดต่อ แล้วเหมือนคุณยัง เหมือนคุณยังรอเขาอยู่อะค่ะ เหมือนรอคนนั้นให้เขากลับมาทั้งๆที่เขาแบบว่าห่างหายจากคุณไปแล้ว ทีเนี้ย ในพลังงานของ ในพลังงานของคุณเนาะในสิ่งที่เกิดขึ้น อ่า เขาอยากให้คุณโฟกัสที่เรื่องของกิจการการงานในเรื่องของความมีชื่อเสียงมากกว่านะคะเพราะว่าดวงอันใกล้เนี้ยการงานของคุณกำลังจะได้รับการไว้วางใจจากหัวหน้างานเนาะทีนี้ถ้าคุณโฟกัสอยู่ที่เรื่องของอ่าความรักหรือโฟกัสในเรื่องของคนที่ห่างหายจากคุณไปจะทำให้คุณมีผลกระทบกับงานของคุณตอนนี้ให้คุณปรับ พลังงานงานของคุณก่อนในตัวตนของคุณก่อนเพื่อความสำเร็จ The Star เกิดขึ้น The The Sun เกิดขึ้นในเจ้าในเจ้าชะตาและก็ The Magician ก็คือว่าคุณจะได้รับความไว้วางใจในที่ทำงานเพื่อให้คุณได้โชว์ผลงานเพื่อจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเวลาขณะนี้และคุณเองกำลังจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะทีเนี้ยเขาอยากให้คุณจบเรื่องราวเก่าๆก่อนแล้วก็เคลียร์เรื่องความรักความสัมพันธ์และโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะในเวลาขณะนี้เนาะโอเคอันนี้คือพลังงานโดยรวมของคุณ พอดูค่ะว่าแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณในเวลาอันใกล้นี้นะคะอืม ขอดูหน่อย <coughs> The Lover Six of Pentacles สี่คทาเก้าเหรียญอืม คุณเป็นคนที่มีจิตใจดี คุณเป็นคนที่ ทำบุญมาดี หรือสิ่งที่คุณเคยช่วยเหลือ กับใครที่ผ่านมา แม้กระทั่งคนรัก คนรอบข้าง ครอบครัวเพื่อน หรือคุณเคยช่วยเหลือใครก็ตามในอดีตที่ผ่านมา ผลบุญกำลังจะ เกิดผล ไม่ว่างานที่คุณกำลังจะทำอยู่ หรือการเริ่มต้นกับชีวิตของคุณ การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งคุณจะได้รับโอกาสนั้น และก็เงินของคุณ การงานการเงินของคุณกำลังจะดีขึ้นในเวลาขณะนี้ เพราะว่าสิ่งที่คุณสะสมบุญมากำลังจะเป็นผลตอบแทนคุณนะคะ แล้วก็คุณจะได้พบเจอกับคนรักใหม่ หรือ The Lover หรือคนที่มีคนรักอยู่แล้ว จะได้รับการ เหมือนเขาเห็นอกเห็นใจคุณมากขึ้น แล้วก็มีจิตใจที่อยากจะกลับมานะคะ มีความหลงไหล มีความอยากเป็นครอบครัว มีความอยากกลับมา มีความสุขกับคุณอีกครั้งหนึ่ง โอเค เหมือนพลังงาน energy ที่แม่หมอบอกเลยเริ่มแรก จริงๆแล้วคือเมื่อคุณยังคุณพยายามที่จะโฟกัสที่อนาคตของเรา อนาคตของตัวคุณน่ะ อ่า แล้วสิ่งที่คุณพยายามทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้น สิ่งนั้นน่ะ พอมันถึงเวลาทุกอย่างจะตอบแทนคุณมาด้วยเวลาที่เหมาะสมนะคะ อืม อีกอย่างหนึ่งคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกว่า คือถ้าความรักที่เข้ามาเป็นเรื่องของรักซ้อน หรือเราอาจจะไปรักคนที่มีเจ้าของ ถ้าคนที่เป็นคนรักที่เข้ามาถ้าเขามีคู่ครองอยู่แล้ว ขอให้คุณตัดวงจรความรักตรงนี้ออกไปนะคะ มันบางครั้ง คุณจะเจอความรักสองรูปแบบ หนึ่ง The Lover สอง The Devil มา ขนาบคู่ คุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณ แต่คุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณนั้น คุณจะได้ได้รับการทดสอบจากคู่ตรงนี้ก่อน ฉะนั้นคุณต้องตัดวงจรตรงนี้ คุณต้องสืบหรือคุณต้องรู้ ถ้าคุณรู้แล้วว่าคนคนนั้นมีแฟน มีคู่ครอง มีสามี มีภรรยาอยู่แล้ว คุณอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวเป็นเด็ดขาด เพราะว่าเขา เพราะว่าจักรวาลกำลังพิสูจน์คุณอยู่ คุณกำลังจะได้พบเจอคู่แท้ในพลังงานของไพ่คือไม่เกินสามเดือน คนคนนี้จะเข้ามาและจะเข้ามาจริงจังกับคุณ เนี่ยมาถึงขั้นคบหาดูใจแต่งงานมีครอบครัวกับคุณเลย แต่ทีนี้ คุณจะได้พบเจอกับคนนี้ได้อย่างไร คุณจะเจอการทดสอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลก่อน ถ้าคุณปฏิเสธในความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ หรือคุณอาจจะเคยมีความข้องเกี่ยว ขอให้คุณตัดจบ แล้วเริ่มต้นใหม่ คุณจะได้พบเจอคู่แท้ของคุณ นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณในเวลาขณะนี้ คือการปลดปล่อย The Judgment เกิดขึ้นในเจ้าชะตา คือการปลดปล่อยพลังงานที่ไม่โอเค พลังงานที่ไม่ดี หรือพลังงานของรักซ้อน รักที่แบบว่าเหมือนเราคนบางทีเราไม่อยากจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว แต่คนนั้นน่ะอาจจะเข้ามา ข้องเกี่ยวกับชีวิตของเรา เราต้องต้องจัดต้องตัดวงจรนี้ออกไป แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่อย่างสวยงามกับคนที่ใช่สำหรับคุณและคนที่เหมาะสมกับคุณนะคะ พร้อมที่จะเป็นครอบครัว พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณและ จะเป็นคู่ครองกับคุณในอนาคต ฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่าคุณต้องตัดวงจรนี้ไปนะ อืม บางทีคุณต้องยึดความถูกต้อง ยึดความ อย่ายึดความแบบว่า อุ๊ย เหมือนเราชื่นชม ชื่นชอบ หลงใหลกับคนคนนี้เหมือนเคมีบางสิ่งบางอย่าง เขาก็ลวงก็กวงเราให้เราตกอยู่ในหลุมพรางของความสัมพันธ์แบบนี้ ถ้าคุณใจแข็งหรือ ออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ คุณจะได้พบเจอกับคนรักที่ที่แบบว่าเขาสามารถอยู่กับคุณอะเป็นอะไรที่ศีลเสมอกันและถูกต้องกับคุณน่ะ แล้วก็ส่งเสริมคุณด้วยนะคะทำให้พวกคุณกับเขาอะส่งเสริมกันแล้วก็มีชีวิตที่ดีในเรื่องของการงานความรักแล้วก็แล้วก็อินด้วยนะแล้วก็เป็นความรักที่แท้จริง เป็นความรักที่แบบว่าเขารอคอยที่จะพบเจอคุณด้วยคนคนนี้ค่ะ อืม แต่อย่างที่บอกว่าคุณต้องตัดวงจรตรงนั้นออกไปก่อน The Death อืม การงานการเงินการเริ่มต้นใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะคะ ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากที่อยากจะบอกคือจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนอยากจะบอกคุณว่าคุณกำลังได้รับการทดสอบในความรักแบบนั้น ถ้าคุณตัดตัดจบจากวงจรตรงนั้นได้ คุณจะเริ่มคุณจะได้เจอกับคนรักที่อ่าเหมาะสมสำหรับคุณและคนที่พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างคุณ แล้วก็สามารถคบหาดูใจคุณโดยที่ออกหน้าออกตาโดยใช่ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบลับๆนะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดี กับอนาคตข้างหน้าของคุณในครั้งนี้ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ต่อไปผู้ที่เลือกสีชมพูมาดูกันนะคะว่าพลังงาน energy ของคุณเป็นอย่างไร The Sun ว้าว ที่ผ่านมา โอ้ เหมือนปีที่ผ่านมาหรืออนาหรืออดีตที่ผ่านมาคุณเจอการหลอกลวงหักหลังในเรื่องของความสัมพันธ์มาเยอะอืมตอนนี้คุณพร้อมที่จะก้าวออกมา พร้อมที่จะปลดปล่อยกับพลังงานไม่ดีพลังงานเก่าๆคุณพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เหมือนคุณได้รู้ความลับอะไรหลาย ๆ อย่างเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับการงาน คุณแบบว่าเปิดเผยทุกอย่าง คุณรู้ความจริงทุกอย่าง และตอนนี้คุณคุณน่ะก้าวออกมาจากสิ่งพวกนั้นแล้ว แล้วกำลังกำลังจะเจอกับงานที่ดีกับคนรักที่ดีในอนาคตข้างหน้านี้นะคะ โอเค ก็เป็นพลังงานที่ดีนะ เพราะว่าคุณคุณก้าวแล้วหลุดออกมาแล้วอะในพลังงานพวกนั้นนะคะ <coughs> ต่อไปมาดูค่ะว่า แล้วต่อไปคุณจะเจอเรื่องราวอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณ <coughs> อืม The Devil อืม เหมือนคุณที่ผ่านเหมือนเหมือนคุณรอ เหมือนที่ผ่านมาคุณอาจจะเคยทำผิดพลาด ยุ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน เขาคนนั้นอาจจะมีสามีมีภรรยาอยู่แล้ว แล้วแล้วคุณกับเขามีความข้องแวะหรือข้องเกี่ยวกัน หรือเราอาจจะไปแอบรักหลงรักคนมีเจ้าของเนาะทีเนี้ยเหมือนคุณรอคอยมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ กับคนคนนี้ แต่มันก็เหมือนคุณรอเขาอะแล้วแล้วเขาไม่เคยทำอะไรชัดเจนเพื่อกับคุณสักที เหมือนเหมือนหลอกคุณไว้ เหมือนดึงคุณไว้ในความสัมพันธ์นี้ แต่จริงๆแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณต้องปลดปล่อยเขาไปอย่างจริงๆ เพราะคู่ของคุณรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ อันนี้คือคุณได้ห้าถ้วยเนาะ อ่าแล้วก็ Wheel of Fortune ความสำเร็จและความรักครั้งใหม่รอคุณอยู่ข้างหน้า เหมือนพลังงาน energy ของคุณอะพลังงาน energy ของคุณมาดีแล้ว คุณกำลังอยู่ในช่วง คุณจริงๆ คุณรู้ความจริง ความจริงเปิดเผย คุณก้าวออกมา ฉะนั้นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ตอกย้ำคุณอีกว่า ที่ผ่านมาถ้าคุณสิ่งใดที่คุณเคยทำผิดทำพลาด หรือเคยแบบว่า ข้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์แบบนี้ หรือคุณเคยรอเขาแล้วเขาไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณได้ ตอนนี้คือถึงเวลาของการปลดปล่อยเข้าไป เวลาที่คบกันมาอันยาวนานไม่ได้ช่วยให้เขาแบบว่าเป็นคู่แท้ของคุณได้ หรือตัดสินใจที่จะเลือกคุณได้ ฉะนั้นคุณต้องเป็นคนที่ต้องตัดสินใจด้วยตัวของคุณเอง อย่างจริงจังและก้าวออกมาจากความสัมพันธ์แบบนี้ซะนะคะ อืม แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไรคุณอีก เนี่ย สิบดาบตามมาอีกแล้ว อืมเหมือนคุณน่ะเจอคนคนนี้หักหลังมาเยอะ เหมือนหลอกคุณไว้เยอะ แล้วก็ทำกับคุณไว้เยอะ เขาอยากให้คุณเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ เริ่มกับความสัมพันธ์ครั้งใหม่ คุณจะได้พบเจอกับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือคุณ ใครบางบางท่านกำลังจะสอบหรือเลื่อนจะสอบรับราชการ จะได้ใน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 ตรงนั้นนะคะ อืม อืม บางคนต้องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็จะได้รับโอกาสนั้นเร็ววัน ถ้าคุณออกมาแล้วในเรื่องของความสัมพันธ์ ถ้าคุณออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คุณจะกลายเป็นคนที่จะเป็นผู้เลือก พอคุณหลุดออกมาจากความสัมพันธ์นี้ คุณจะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์มากๆ จะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะคะ ในเร็วๆวันนี้เนาะอืม ฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างคุณอย่าเพิ่งสับสนกับสิ่งกับทางเลือกเดินของคุณ การที่คุณตัดสินใจปลดปล่อยเรื่องราวตรงนี้ออกไปจากชีวิตคุณทำถูกแล้วนะคะ คุณกำลังจะพบเจอกับรักใหม่ เนี่ยเห็นไหมกำลังเข้ามาอืมคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ถ้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่เข้ามาดูนะ คุณคุณกำลังจะโดดเด่นในเรื่องของ อ่าตำแหน่งหน้าที่การงานและเรื่องของความสัมพันธ์เช่นเดียวกัน คุณกำลังจะได้พบเจอกับคนที่ถูกใจ หรือหรือคนคนนี้เป็นคู่เข้ามาส่งเสริมคุณ ให้คุณได้งานได้ได้กิจการการงานที่ดีขึ้นและปังขึ้น คุณกำลังจะพบเจอกับคนที่ส่งเสริมดวงคุณมากๆ บางคนเป็นคู่ต่างชาติต่างภาษานะคะอืมคุณกำลังจะได้พบเจอกับคนคนนั้น บางคนเจอคนในเครื่องแบบ อืมแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้คุณเริ่มต้นใหม่กับชีวิต ไม่ให้รอกับคนเก่าที่ผ่านมาที่คุณที่เขาทำให้คุณเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ และที่สำคัญเขาไม่ยอมปล่อยคุณไป คือคุณต้องเป็นคนต้องตัดจบ ต้องเป็นคนเดทอะแล้วเขาก็เดินออกมาจากความสัมพันธ์เนี่ยนั้นซะเพราะว่าเขาจะเข้ามายื้อคุณไว้และพยายามที่จะดึงคุณไว้อยู่ตรงนี้เนี่ย The Death เกิดขึ้นในเจ้าชะตาคือว่าคุณต้องเป็นคนที่ต้องตัดจบกับความสัมพันธ์ตรงนี้ และคุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ที่รอคุณอยู่ คู่ของคุณคือหนึ่งเป็นคนรัก ต่างถิ่นแดนไกล คนต่างชาติต่างภาษา การงานของคุณกำลังจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือบางท่านกำลังสอบกำลังออยู่ในช่วงของการสอบ ก็จะได้รับการได้รับผลการการสอบหรือได้รับการได้ได้รับการงานนะคะได้ได้สอบ ได้บรรจุหรือได้ดีในในเรื่องของคุณที่คุณกำลังคาดหวังอยู่ โอกาสคุณกำลังมา แต่ว่าด้วยพลังงาน energy นี้คือดึงคุณไว้อยู่ ฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่อยากจะบอกคือ อ่าไพ่เกิดขึ้นก็คือการทำบุญ ให้ทานนะคะอืมเพราะว่าเกิดขึ้นในเจ้าชะตา อืมจะส่งเสริมคุณให้คุณได้รับสิ่งที่ดีๆ แล้วก็ The Lover ก็มาด้วย การสื่อสารคนรักที่มาในอดีตชาติเนาะ สิ่งใดที่คุณไปบนบานศาลกล่าว หรือคุณอธิษฐานไว้กำลังจะเป็นจริง และอย่าลืมคำที่คุณเคยไปบนบานศาลกล่าว และอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอก แล้วก็คุณกำลังจะได้งาน แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในเร็ววันนี้ แล้วก็ได้พบกับคนรักที่ดี แต่อย่างไรก็ตามคุณต้องตัด energy นี้ก่อนนะคะ คุณจะได้พบเจอกับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า ก็ขอให้คุณโชคดี วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ